สาม เทรนด์ธุรกิจที่น่าสนใจในยุคนี้ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังตัดสินใจจะทำธุรกิจในยุคนี้ต้องยึด สาม เทรนด์นี้ครับ หนึ่ง เทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพและรูปร่าง ตั้งแต่โควิดเข้ามา ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าคนส่วนใหญ่เริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ธุรกิจอาหารเสริมเติบโตสุดๆเลย ธุรกิจในเรื่องของฟิตเนสต่างๆ โอ้โห เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย สอง ธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างตัวตนหรือการทำธุรกิจออนไลน์ เห็นไหมครับ หลายคนออกมาเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ มาขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งต้นทุนต่ำมากแต่สร้างกำไรมหาศาล สาม เทรนด์ธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของแฟรนไชส์ ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์เสื้อผ้า อาหาร เครื่องดื่ม หรือแม้แต่เครื่องซักผ้า และอีกหลากหลายเลย ถ้าวันนี้ครับคุณเป็นหนึ่งคนที่จะทำธุรกิจต้องยึด สาม เทรนด์นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีฝากกดติดตามกดใจเม้นแชร์ไว้ด้วยนะครับ